ปึ๊บ
ออกมาอย่างดีเลย
โอ้โหนายพรานแม่นมากครับโอ้โห
แม่นมากลอกจริง
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะพบกับผมช่างณเดชน์นะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ แล้วก็นายพรานของเรานะวันนี้ เราจะมาทำคลิปเปิดของขวัญจาก FC EP ที่ 4 แล้วนะครับ นี่FC ส่งมาให้นะ ก็ เป็น FC ที่เขาอยู่อเมริกาอีกแล้วครับ แต่ว่า กล่องนี้น่ะน่าจะเป็นของพี่อีกคนนึงไม่ใช่คนเดิมแล้วนะ จาก EP 1 2 3 เนี่ยเป็นคนเดียวกันครับ แต่อันเนี้ย เป็นของ คนใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ <laughs> วันนี้มาเปิดคลิปอยู่บ้านพรานมิตรนะ นี่ข้างหลังนี่เป็นครัวครับ จะเป็นอะไร ปึ๊บ นี่ มาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้ว มันมีจ่าหน้าซองด้วย เดี๋ยวก็แป๊บนึง ถึงช่างณเดชน์ ของจาก FC ที่อยู่อเมริกาชื่อ จอห์นวอง น่าจะ จอห์นวองนี่ก็น่าจะเป็นผู้ชายป่ะในพัน เนาะ
น่าจะผู้ชาย
ผู้หญิงไม่น่าชื่อจอห์นเนาะก็พอดี เขาขอที่อยู่ไปทางเบอร์โทรนะครับ เราไม่ได้คุยกันผ่านแชท ผ่านไลน์หรือว่าผ่านแบบแพลตฟอร์ม ไอโซเชียลนะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ เฟซแบบไหนอะไรไงก็ไม่ได้คุยกันเป็นการส่วนตัวคือถ้าได้รูปได้อะไรมาก็อาจจะโพสต์แบบขอบคุณนิดนึง ก็เดี๋ยวใครเป็นเจ้าของของขวัญชิ้นนี้ก็ลองทัก inbox มาหน่อยเนาะเพราะว่าก็อยากไปขอบคุณเป็นการส่วนตัวโดยตรงแล้วกันนะครับ พอดีเขาติดต่อผ่านพี่ที่เป็นคนไทยเขาโทรมาบอกว่าขอที่อยู่ผมไปแล้วก็ตอนวันส่งมาเนี่ยเขาก็โทรมาแจ้งว่าของจะถึงวันนี้วันนี้นะ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวจะได้ดูกัน นี่ให้ดูว่า เป็น FC ที่เขาอยู่อเมริกาจริงๆครับ เห็นไหม นี่ตากล้องเห็นไหมชัดไหม อ่ะเอาได้นะ โอเคนี่ครับ ก็ ปึ้ง เป็นรูปปลาฉลาม แล้วก็ ในพานว่าเป็นอะไร ทายก่อนจะเปิดกล่อง ใส่กันกระแทกมาอย่างดีเลยครับนี่ <laughs> น่าจะเป็นอะไรครับ
อ่า หลอกใช่แล้วล่ะมา
รอกตกปลาเหรอ
ทำไมจะเบานะกะ
เออมีส่วนเป็นไปได้
ของ
เพราะว่า
ตาปลาฉลาไอเนี่ย
นะ
ยี่ห้อไอเนี่ย
ยี่ห้อรอกเหรอ
ใช่เปล่าไม่รู้อะ
<laughs> มันอ่านว่า คัตติ้งอะไรสักอย่างเดี๋ยวให้กล้องดูหน่อย แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดนะครับนี่ คัสติ้งอะไรสักอย่างแล้วก็ตัวแบรนด์ตัวนี้ครับ พานมิตรว่าน่าจะเป็นรอกตกปลา
แบรนด์อะ
จะดูว่าเป็นอะไรนะ
แต่หลอกทำไมเบานะกะ
ตึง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 
ออกมาอย่างดีเลย สูงด้วย
ถ้าเป็นรอกก็น่าจะของดีอ่ะเพราะว่ามันดูแพคเกจจิ้งมันดูแบบ สวยงาม โอ้โหนายพรานแม่นมากครับโอ้โห
แม่นมากลอกจริงๆ
โอ้ยสวยนี่ โอ้ยเดี๋ยวต้องเดินไปหากล้องอีกแล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้ยี่ห้อรอกจริงๆด้วยแล้ว
ก็นี่ไงยี่ห้อแบรนด์มันอยู่เนี่ย ตัวเนี้ย
คลิปนี้นี่ถ่ายยาวเลยนะ <laughs> ไม่ได้มีมุมตัดต่อเลยนะครับ โอ้นายพราน
ของดีด้วย เต็มเลย
ดูแล้วสวยอ่ะดูแล้วแบบ น่าจะของดีอ่ะ <laughs> เอาน่าจะถูกใจพานมิตรกับพานแม็กแล้วนะเพราะว่าสองคนนี่สายตกปลานะครับนี่ โอ้แล้ว
ของของดีแน่นอนไอ้ตัวเนี้ย
ตรงนี้เขียนว่า 4,000
ใช่ 4,000
ซึ่ งมันคืออะไรก็ไม่รู้เนาะน้ำมิตรเนาะ ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องอุปกรณ์ตกปลา เลยนะครับก็ <laughs> แต่รู้ว่า ดูจากลักษณะแล้วคงจะมีราคาแน่นอนครับใคร
ยี่ห้อมันนะ
นี่แหละไอตัวนี้แหละไอเนี่ยแคสติ้งอะไรเนี่ยแหละ อ่ะเอาในพานประกอบหน่อย ประกอบที่หมุนหน่อย โอเคครับถูกใจอีกแล้วเนี่ย <laughs> ถูกใจในพานอีกแล้วอย่างนี้ ก็เดี๋ยวติดคันเบ็ดแล้วเดี๋ยวมีโอกาสลองไปตกกันดูนะเพราะว่าที่ช่องนะก็มีอยู่หลายคันอยู่แล้วครับแต่ว่า ก็อาจจะเป็นคันธรรมดาไม่ได้มีแบรนด์มีอะไรหรอกก็ตกกัน ตามมีตามเกิดแต่เนี้ยน่าจะเป็นของดี ก็เอาได้ครับ ซึ่งถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับรอกก็เห็นก็อาจจะรู้แล้วว่ามันเป็น รอกอะไรราคาอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเนาะเป็นความรู้ช่างณเดชน์ด้วยนะครับ แล้วก็คู่มือนี่เป็น ของฝรั่งงั้นเลยอะภาษาอังกฤษหมดเลยครับ แล้วก็ ที่สงสัยก็คือ ไม่แน่ใจว่าอาจจะส่งตรงมาจากอันนี้เลยหรือเปล่านายพัน จากอเมริกาเนาะ
จากอเมริกาเปล่าไม่รู้อะ
หรือว่าสั่งซื้อในไทยแล้วก็ค่อยส่งมาอันนี้ช่างณเดชน์ก็บอกตรงๆว่าไม่รู้เลยครับ นี่ คู่มือมันอะไรมัน และ ตัวนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์ ติดไว้เขียนวันที่อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มีสติกเกอร์แบรนด์ของเขาด้วยครับ นี่ อ่านว่า cat ไม่รู้อะ ภาษาอังกฤษก็มีอยู่น้อยนิดด้วยนะ KASTING น่าจะ casting หรือ casting นี่แหละครับ <laughs> แบรนด์นี้ <laughs> อ่ะกรอบยัง
อืม
นิ่มไหมโอ้ดูเว้ย
นิ่ม ลื่น
ของดีอะนายพาน
อืม
เพราะว่าผมมารีวิวแกะกล่องของขวัญกับพานมิตรเนี่ยไม่ครบคนเมื่อไหร่เพราะแม็กอะไอ้แม็กมันนอนมันหลับอยู่ <laughs> มันยังไม่รู้มันยังไม่เห็นถ้ามันเห็นเนี่ยมันชอบแน่ๆครับ อ่ะ นี่จะปั่นให้ดู เห็นไหม ปึ๊บ โอ้โห ลื่นเนียนเลยครับ นี่ครับก็ให้พานมิตรละกันเดี๋ยวเอาไว้ประกอบคันประกอบอะไรแล้วมีโอกาสได้ไปตกปลากันเนาะในพานเนาะเก็บไว้ก่อน โอเคก็เดี๋ยว อันไหนตัวนี้ ถ้า พี่ ที่ชื่อว่าอะไรนะจอห์นวองเนี่ย ก็ ทัก inbox หรือว่าคอมเมนต์อะไรมาบอกหน่อยก็ได้เนาะผมจะได้ขอบคุณเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจถ้าพี่เขาขอบคุณมา <laughs> เป็นภาษาอังกฤษเพราะเขาชื่อจอห์นวองก็อาจจะแปลกันไม่ถูกไม่ต้องเนาะหรือว่า พี่ที่เขาเป็น คนไทยที่ว่าโทรมาบอกเนี่ยถ้าพี่ได้ดูคลิปนี้ก็ ทัก inbox มาคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปขอบคุณเป็นการส่วนตัวนะครับพี่จอห์นวอง โอเคการเปิดกล่องของฝันคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้ว ถ้า เพื่อนๆพี่น้องน้าๆเนี่ยชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าของฝันที่ส่งมาให้เนี่ย ผมเองเนี่ยก็เกรงใจทุกๆคนนะครับที่ส่งมาเพราะว่า หนึ่งเราอ่ะไม่ได้เป็นคนไปร้องขอว่าอยากได้นั่นได้นี่แต่ว่าบางทีพี่เขาดูช่องเขาเห็นช่องแล้วเขาชอบเขารู้สึกว่าเขามีความสุขเหมือนกับพี่ผู้หญิงท่านแรกนะครับที่ส่งมาให้เยอะๆน่ะเขาว่าเขาให้แล้วเขามีความสุขผมก็ขอบคุณเหมือนกันกับพี่ท่านนี้เหมือนกันเนาะว่าเขาก็คงดูแล้วเขาเห็นว่าเราอาจจะขาดตกบกพร่องเรื่องไหนเขาก็พอจะมีกำลังที่จะช่วยเหลือซื้อนั่นซื้อนี่มาให้เป็นของขวัญก็ ขอบคุณมากๆนะครับงั้นคลิปนี้เท่านี้เนาะสวัสดีนะครับ ของใหม่ก็เล่นเลยนะในพันนะ <laughs> ประกอบคันประกอบอะไรนะครับนี่ พอดีพันมิตรเนี่ย เป็นคนเวลาตีปลาชอบตีกับลอกแบบนี้เนี่ยเนาะ ไอ้ลอกที่แบบเป็นลอกตีโดยเฉพาะอันนั้นไม่ถนัดใช่ไหม
ลอกตีลอกตกได้หมดอะ
และอันนี้ดูลื่นมากๆเลยอ่ะ